คู่บุญจะมีสักกี่คู่ ที่ผมขาวสีเงินไปพร้อมกัน จะมีสักกี่คู่ ไปถึงภาพอันสวยงามในบั้นปลาย จะมีสักกี่คู่ที่กลายเป็นความรักแท้เหมือนเพื่อนที่รู้ใจ จะมีสักกี่คู่ ที่ตดให้กันกรนสนั่นหวั่นไหวแต่ยังหัวเราะชอบใจ จะมีสักกี่คู่ที่ปรับแต่งใจให้อภัยซ้ำๆกันตลอดเวลา จิตที่คู่บุญคือคู่ความสุข จิตทั้งคู่ปรับแต่งความชอบ ความชัง ให้กลายเป็นความรักและความเมตตา จนเป็นคู่รักแท้คู่บุญ ที่สะสมแต่ความสุข ความสบายใจ เหมือนเป็นวิญญาณดวงเดียวกัน คู่แท้ คู่สร้างคู่สม คู่บารมี ที่ทั้งคู่ต่างก็รู้สึกด้วยใจว่า ขาดกันไม่ได้ กลายเป็นความผูกพัน มีศีลมีธรรม มีบุญบารมีเสมอกัน มีแต่ร่วมสร้างแต่กุศลผลบุญ มีแต่ความสุขและสมหวัง ร่วมสุขทุกข์ไปด้วยกัน มีเหตุและผลเสมอกัน มีความเสียสละให้อภัยต่อกันและกัน มีสติปัญญาเสมอกัน มีศรัทธาในสิ่งเคารพเสมอกัน ด้วยกรรมดีที่ทั้งคู่ได้สรรสร้าง พวกเธอทั้งคู่จึงมีภาพอันสวยงาม เป็นความสว่างไสวอยู่ในสังสารวัฏ เป็นภาพแห่งความสุขตลอดทุกภพทุกชาติ จนสิ้นสุดอวสาน พ้นทุกข์พร้อมกัน โดยอาจารย์ชัชวาล เพ่งวัฒนะ